เมาไหมจ๊ะ อุ้ยแกดูผลไม้ อุ้ยก็น่ารักอยู่นะ เอากางเกงช้าง
เธอในคลิปเวียดนามอ่ะเธอจะซื้อใส่หรือเปล่า
นี่แกหลุยส์วิตตองจะเอาไหมล่ะ อะไรอ่ะ
เอาไปลองแก้วน่ารักอยู่นะ
อุ้ยน่ารักอยู่นะ
เธอเชื่อไหมเขารับมาจาก จตุจักร
มันก็ใกล้ไปจ้า
อาจจะ อ๋อเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวน่าจะตลกนะ
หลุยส์วิตตองไหมล่ะ
คริสเตียนดิออร์เลย
ขอบคุณภาษาอังกฤษก่อนภาษาเลย อุ้ยคนนี้ก็รออยู่นะเนี่ยอุ้ยคนนี้หล่อ
เทสอยู่นะ เทสอยู่นะแม่ โอเค เพื่อน
ไม่ใช่
ไม่ อันนี้ from Thailand จ้ะ
เจไม่ใช่นะ
อุ้ย มีชั้นย่างด้วย
อุ้ย
อุ้ยคนนี้ก็หล่อด้วย มันมีโซนอื่นไหม
ผ่องมากผิวผ่องเวอร์
บรรยากาศคล้าย
มองแล้วแต่ว่าไหนนะ
ๆคล้ายๆเชียงใหม่เนาะ
คล้ายๆถนนคนเชียงใหม่แต่เชียงใหม่แน่นกว่านั้น
แต่เราว่าเชียงใหม่มันของมันหลากหลายกว่าเนี้ยอันนี้มันซ้ำกันเหมือนกันหมดเลย
อันนี้มันเหมือนเดิมมันเหมือนกัน
อันนี้มันเหมือนคล้ายๆตลาดนัดบ้านเราอ่ะ
ทุกร้านอ่ะ แต่มันเหมือนกันทุกร้านเลยเนาะเนี่ยเหมือนขายของซ้ำกันหมดเลย เหมือนเป็นร้านแฝดเนาะ
นี่จะกินลองแก้ว
เออ
ของก็ทั่วๆไปนะไม่ได้มีอะไรแบบ เออคัน
เฮ้ยตดอ่ะ
ดากคันดากอะ
อันนี้เอาไว้แบบกองความฝันร้ายอ่ะ
ใช่จ้ะ
จริงเหรอ
กองฝันร้ายแต่กองขึ้นไม่ได้
ทำไม
น่ากลัวกว่าฝันร้ายจะฝันร้ายเอาชนะนางไม่ได้
นี่สวยอ่ะเจ๊
อุ้ยสวยอยู่นะ
เนี่ยหรือว่าฉันจะซื้อไปห้อยที่
อืม
ห้อยหูเหรอ
ว่า หน้าห้องฉัน
อ๋อรู้แล้วนี่ไงชุดพื้นเมืองฉันเจอละนี่นางต้องใส่แบบนั้น
ไปดูไหม ไปดู
ไหน
แน่แน่แน่
ใส่
ไม่ไม่ไม่
แบบไหน
<coughs> นี่ไง ฉันรู้แล้ว
อ๋อนี่พี่นุ้ย ใส่เป็นปะ
ไม่ นี่คือเนี่ยรู้เลยว่ามาจากเวียดนามนี่ชุดนั้นไง ที่เป็นรูปดาวสีแดง
โอ้ย
ไหนอ่ะ
<laughs> ชุดที่เป็นสีแดงเป็นรูปดาวไง
ใส่ได้ปะเนี่ยพวกเธอ
อุ้ยเธอเนี่ยเธอซื้อใส่เลย
เออมันต้องใส่แบบนี้แหละ
สวยนะ
แต่เขาเอวเล็กกันจัง
เออมันเอวเล็กนะน่ะใส่ไม่ได้
โอ้ย ตัวเล็ก
ไม่เขาหนีบข้างหลังนี่
มันหนีบไว้
เขา
ไง
เป็น
นี่ไว้จ้ะ
มันหนีบเพื่อมันเข้ากับส่วนนั่นแหละ
เออนี่ว่าพวกเธอซื้อแบบนี้ก็ใส่ก็สวยดีนะ
เอาเร็วมาเลือก
จะใส่ไปไหนอ่ะ
นี่ไงชุดเวียดนามเต็มเลย
บานาฮิวไง
เอาลงนะ
เฮ้ยพี่นุ้ยอันนี้ก็สวย
ต้องแนวฝรั่งเศสจ้ะ
How much
อ๋อ
250 200,000
โอเคอยู่นะ
150,000
I can get good price for you.
อ๋อ
อ๋อเขามีร้านดู
โอ้
อ๋อมีลองชุดเหรอ
200-300กว่าบาทก็โอเคอยู่นะ200-300กว่าบาท
Can see you can color and you can try on.
ใส่ไหมไม่ใส่หรอ
I can get good price for you. 300.
300
เหลือ200,000นะ
อ๋อ
หมดแล้ว
อะไรนะที่เขาบอกไออะไรนะที่ลดราคาอะไรนะแต่ว่า
เออจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ที่ลดราคา
ไม่อยากใส่เหรอ
มันจะเหมาะกับชุดไม่
มันแพงไปเหรอ
มันจะเหมาะกับชุดหรือเปล่า
เอาชุดอะไร
เรา ไม่เราไปแบบ
เขาลดให้แล้วนะจ๊ะ
บาน่าฮิลนะจ๊ะฝรั่งเศสนะ
เหรอ
เขาลดให้แล้วนะจ๊ะ
จ๊ะ
ไม่เธอก็ใส่วันสุดท้ายก็ได้นี่กลับไทยอ่ะ
หรอ อุ้ยไม่ต้องเยอะเท่าไหร่
นี่ก็สวยนะ เนี่ย
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยๆเนี่ย
เนี่ยใส่คู่กันสองอันนี้เลย
มันบ้างเหมือนกันอะ ฉันไม่มี
300,000
350,000เขาลดให้เหลือ 350,000 discount
350,000
เธอไม่ใส่เหรอ
300,000
เธอไม่ใส่เหรอ
เอาผู้ชายเขาใส่ได้ที่ไหนล่ะ
ได้ผู้ชายก็ใส่
บ้าผู้ชายในใส่กระโปรง
ไม่ผู้ชายก็ใส่อย่างอื่นไง
อันนี้ขึ้นเอานี้ไปไหมนี่
เออเนี่ย
อันนี้ไง
นี่ไงเพื่อน
ใส่กับกางเกงอะไร
ก็นั่นแหละฉันไม่มี
สแล็ก
ไม่ของเธอใส่เป็นอย่างนี้ไงมันชุดยาวนี่ไง
ฉันไม่ได้เอา นั่นมาด้วยอะไรก็ ตัวจะใส่กับอย่าง
ป่ะ
เตียวสเต็กอะหมอไม่เอามาเนี่ย
เราเอามาปะกางเกงขาสั้นไง
ไม่ได้เอามาสเต็ก
ฟังงั้นเดินไปทางอื่นเถอะอันนี้มันเหมือนเดิมๆอ่ะ
ไปเดินดูกัน อะไรนี่ คนก่อนอะ
มีหงไทยด้วย
เสื้อฉันเลยสิจะอ้วก พรุ่งนี้เขาต้องไปแบบแนวฝรั่งเศสจ้า
หมวกไหม นี่ที่ผมเวียดนามอยู่นะ
ใส่ไหม
เขาลองเลยปะ เช็คลองแล้วแบบถ่ายอะไรเงี้ย ไม่ซื้อจ้ะแต่ลองแล้วถ่ายจ้ะ ถ่ายช้ำๆเลยจ้ะ
เธอ3 ทุ่มแล้วนะ
เอาเหรอ
ไป รีบไปเดินทางไงไปถ่ายตรงสะพาน
เอา 3 ทุ่มแล้วเหรอ
สะพานสวย
ขายทุกร้านเลยเนี่ยเสื้อสีแดงรูปดาวอ่ะ
เออไม่ขายเหมือนกันหมดเลยเนาะ
ไหนสีนั้นรูปดาวไหน
นั่นไง
อ๋อ
ธงชาติ อุ๊ย อุ๊ยนี่สวยนะ
อุ้ยพี่นุ้ยนี่ก็สวย
นี่มีคู่เป็นคู่เลยอุ๊ย
เฮ้ยมีผู้ชายหญิงอ่ะ
เจอใส่เหรอ ใส่สี่คนเลยเหรอ
อุ๊ยสวยนะ
ใส่ก็ครั้งเดียวนะ
ก็ครั้งเดียวไงก็ใส่ครั้งเออจริงๆก็มันก็ใส่ครั้งเดียวแล้วเนาะ
เออเนาะแค่ใส่ครั้งเดียว แต่เราก็มาครั้งเดียวไงเธอ
ใช่จ้ะ
เหรอเออมาใกล้ๆ
เออ
ครั้งหน้าก็มาเองเลยเนาะ
ไปลงคนเลยน่ะ เดินก่อน
ไม่เล่นครับป้า
รอเจนก่อนรอเจนก่อน
ซื้ออะไรอ่ะ
นางติดรถเข็นอยู่
ขนาดกระเป๋าเป็นรูปดาวเลย ว้าวว้าวว้าว
แปลว่าขอทางเหรอ มันแปลว่าขอทางใช่ไหม
อยากกินข้าวโพดปิ้ง ลดราคาป่ะยังไงนะภาษา
เอออะไรอะไรสองคำอะจอกจอกเล็กเด็กอะไรเนี่ย
เออเออ อย่าง
อะไรจอกจอกเนี่ย
เร็วฉันมีอะไรจะบอก ฉันตั้งแต่ฉันมาเวียดนามฉันเจอคนที่หล่อที่สุดแล้วอยู่ข้างหน้าเราเห็นปะเร็วๆดูสิคนที่หล่อที่สุดอยู่ข้างหน้าเรา
คนไหนอุ้ย
ไป โฟม หล่อยังเจมดูเร็วๆเออ
เวียดนามไหมอ่ะ
ฉันว่าเป็นนักท่องเที่ยวเกาหลี
ไหนอ่ะ
ใช่คิดว่า
นี่ไงดูสิ
ไม่คิดว่าไม่ใช่เวียดนาม
ป้า
คิดว่าไม่ใช่เวียดนาม
หล่อ
เกาหลี
เราแล้วหล่อ
เจ็บจัง
หล่อมากเลยนะ หล่อมากเลยนะเมื่อกี้เนาะ
ใช่ สูงยาวเข่าดีเป๊ะปังอลัง จบ จอบอ <coughs> สวยนะนี่ใส่คู่กันเลย
เอตูดี
โอ้ ซุปปลาปลาเรือ ซุปตะพือตะพือ นั่นไง โคม เฮ้ยมีร้านโคมอ่ะ พวกเธอสวยอยู่นะ อ๋อนี่เขาถ่ายรูปกันไง
อันนี้เสียเงินถ่าย
เออ
อันนี้เสียเงินถ่าย
อุ้ยเจ๊นี่สวยอ่ะ
เออเอาไปไว้บ้านพี่นุ้ยน่าจะสวย
เนาะ
มันดูมินิมอลดีอ่ะ
ไปถึงบ้านบูบูมันนะ
จะใส่กระเป๋าใครจ๊ะ
กระเป๋า
ประเด็น
ฝากเคลื่อนไหม